คุณจะได้เงินก้อนโตเร็วๆนี้หรือไม่มาดูกันค่ะ The Sun นะคะ ได้อย่างแน่นอนค่ะ มีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนโตนะคะ อย่างที่ใจต้องการ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับนะคะ จาก เจ็ดสิบแปด ใบ ดังนั้น คุณต้องการอะไรปรารถนาสิ่งใดก็จะได้ดังใจหวังนะคะ ไม่ว่าคุณจะประกอบอาชีพส่วนตัวนะคะ อาชีพอิสระค้าขายหรือว่าทำงานประจำ เป็นลูกจ้าง เอกชนหรือราชการหรือรัฐวิสาหกิจ คุณจะได้เงินก้อนโตทุกคนค่ะ ถ้าคุณคิดว่านะคะ นี่เป็นพลังงานของคุณ นี่เป็นคำทำนายของคุณแล้วแล้วก็ให้คุณพิมพ์น้อมรับคำทำนายนะคะ แล้วแชร์กระจายออกไปทุกทิศทุกทางค่ะ ถ้าอยากเจออาจารย์อีกนะคะ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ค่ะ